กับข้าวแลงเย็นนี้ครับ มื้อนี้ก็บ่ได้มีกับข้าวพิเศษเลิศหรูครับ เป็นกับข้าวบ้านบ้านครับ ปลาแดดเดียว เป็นปลาเข็ง ปลาดุก ปลาข่อน้อยครับ ปลาได้มาจากทุ่งไร่ทุ่งนาของเราเองครับ ไปใส่ลอบใส่ไซนำไร่นำนา ฮอดเวลาก็ไปยาม ได้มาก็มาเฮ็ดตากแดด ไว้ท่าปิ้งไว้ท่าทอดครับ ขอบคุณหลายหลายเด้อครับสำหรับแม่บ้าน เพิ่นเฮ็ดไว้ กินพอแล้วมื้อครับ ชีวิตไทบ้านมันก็แบบนี้ล่ะครับ กินปูกินปลานำไร่นำนา บ่ได้ซื้อเขาเดะครับ ปลามาจากทุ่งไร่ทุ่งนาของเราเอง ไปใส่ลอบใส่ไซทิ้งไว้ มื้อสองมื้อไปยามมาเทื่อหนึ่งก็ได้ครับ หากินง่าย